ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้เวลาเริ่มต้นปลูกพริกกันใหม่อีกแล้วนะครับพริกปลูกใหม่แบบนี้นะครับถ้าเราได้น้ำซาวข้าวเนี่ยนะครับมารดเข้าไปนี่ มันจะงามและแตกยอดดีมากเลยนะครับน้ำซาวข้าวนี่มันน่าอัศจรรย์ตรงที่ มันไม่ต้องใช้เวลาทำนานนะครับแค่ เอาน้ำที่แช่ข้าวเหนียวแล้วก็แช่ไว้คืนหนึ่งแล้วเราก็เอามารดตอนเช้าได้เลย ไม่ต้องรอให้มันย่อยทั้งหมดนี่ถ้าใส่ในปริมาณที่พอเหมาะต้นก็จะงามมากเลย นะครับแต่ ผมนี่ไม่ได้กินข้าวเหนียวเป็นประจำนี่อยากได้น้ำซาวข้าวเนี่ย ก็มีปัญหานะครับ หลายคนนะครับอยากได้น้ำซาวข้าวบางคนไม่ได้กินข้าวเหนียว มันก็คิดยาก นะครับ มาดูนี่ผมมีทางออกให้นะครับ เมื่อเรา ไม่ได้กินข้าวเหนียวแต่เราอยากได้น้ำซาวข้าวทำไงก็นี่ครับ น้ำซาวข้าวคือน้ำอะไรล่ะก็คือน้ำที่เอา <laughs> น้ำแป้งข้าวเหนียวอะ นี่ ไปซื้อมาตราอะไรก็ได้ไม่ได้โฆษณาให้นะครับตราช้างสามเสียนแต่มัน นี่ ไม่ต้องมากนะครับ นี่ก็แป้งข้าวเหนียว เตรียมน้ำไว้ ใส่เลย เท่านี้ เราก็จะได้น้ำซาวข้าวแล้ว ไม่ต้องกินข้าวเหนียว ตอนที่ผมไปซื้อแป้งข้าวเหนียวมานี่นะครับ ปรากฏว่า เหลือบไปเห็น แป้งข้าวโพด ก็นี่เลย ไม่ต้องรีรอนะครับ แป้งข้าวโพดนี่ก็สุดยอด ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช่เจอแค่แป้งข้าวโพด นี่ ไปเจอเจ้านี่ครับไม่ต้องไปดูยี่ห้อนะครับไม่ได้โฆษณาเขาหรอก นี่คือ แป้งมันฝรั่ง ซึ่งแป้ง มันฝรั่งเนี่ยนะครับ สมัยที่เพาะเห็ดนะครับสมัยที่ คลุกคลีอยู่กับการเลี้ยงเชื้อราเนี่ย มันที่จะต้องเอามาเลี้ยงเชื้อราก็คือนี่ดีที่สุดดีกว่ามันอย่างอื่นก็คือมันฝรั่ง ปรากฏว่า มีแป้งมันฝรั่งสำเร็จรูปด้วยก็เอาดิ นี่ โอ้โห ก็เพิ่งจะรู้นะเนี่ย คือไม่ค่อยได้ใช้แป้งก็เลยไม่รู้ว่ามันมีสารพัดแป้ง มีแป้งมันฝรั่งก็ใส่เข้าไป ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่า ใส่แล้วจะลดทันที แต่ ในร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่แป้งเหล่านี้นะครับ แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวสาลี เอามาทำแบบนี้ได้นะครับเราก็จะได้น้ำซาวแป้งน้ำซาวข้าว อย่างนี้เลยแล้วถ้าใครจะใส่นมเข้าไปสักหน่อยหนึ่งก็ดี ของพวกนี้นี่ไม่ต้องรอการหมักนานนะครับเพราะว่า <coughs> น้ำซาวข้าวที่เราใช้อยู่เนี่ย มันแค่คืนเดียวเอาไปราดผมลองหลายรอบแล้วนะครับไปราดอะไรก็โอ้โหแตกยอดดีมากเลยตอนนี้ต้องการให้พริกมัน แทงยอดแตกยอดนะครับ นี่เลย ราดอย่างนี้เลย ใครอยากจะทำแบบ ให้มันเป็นน้ำซาวข้าวจริงๆก็ลองทิ้งไว้สักคืนดูนะครับหรือใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาวปลวก ก็เอามาใส่นะครับพอดงพอดอ E ออก EM นะครับ อย่าใส่เยอะ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะครับรอให้มัน <coughs> ขยายเชื้อในน้ำแป้งเหล่านี้ มันจะแตกยอดดีมากครับ อันนี้เราหลายคนคงรู้สรรพคุณมันอยู่แล้วนะครับ นี่ โอ้ย ง่ายสุดๆเลย คราวนี้ก็ไม่ต้องรอแล้วกินข้าวเหนียวและไม่ต้องใช้ข้าวเหนียวอย่างเดียว แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพดแป้งข้าวสาลี แป้งมันฝรั่งนี่ตัวชูเลยนะครับ ตัวนี้ตัวชูเลย นะครับ วัตถุดิบพวกนี้เนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ชอบมาก ที่สำคัญคือมันบดละเอียดมาเรียบร้อยแล้ว การใช้งานการเอาไปใช้ประโยชน์การย่อยสลายจะไวมากฉะนั้น ใครที่มีบ้านอยู่ในเมืองครับ นี่คือ วัตถุดิบทำปุ๋ยทางออกของคุณง่ายๆเลยครับ บาทกราบสวัสดีครับ